สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มีพ่อพันธุ์รับผสมจริงหนึ่งตัวมานำเสนอพี่น้องนะครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในราคารากหญ้านะครับเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของนะครับน้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวจังหน่อยครับ
ชื่อโชครับอยู่
ครับผม เป็นไงมามาชอบควายตอนนี้
บ้าน
หรือชอบแต่เล็กแล้ว
ชอบตั้งแต่เล็กแล้วครับ
ครับผมอ่ะมาเดี๋ยวแนะนำเลยว่าสายเลือดแบบไหนยังไง
ครับ ตัวนี้เป็นลูก บิ๊กอุทัยครับ
ครับผม
แม่สายเพชรอุดรครับ
ครับความสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ความสูงอยู่ที่ร้อยห้าสิบแปดเซนครับ
ร้อยห้าสิบแปด
ครับ
ตอนนี้ผสมไปเยอะยังครับ
ผสมไปประมาณ เกือบร้อยเมตรนะครับ
ผสมไปเยอะแล้ว
ครับ
ครับลูกผลงานเป็นไงด้วยครับลูก
ผลงานดีครับ
ครับผลงานดีมาเดี๋ยวพี่ถ่ายอ้อมๆให้พี่น้องดูจังหน่อยจุดเด่นเป็นจุดเด่นตรงไหนบ้างครับตัวนี้
ครับ ครับ มีตาแต้มแก้มจำครับ
ครับตาแต้มแก้มจ้ำเนาะ
กระดูกแข้งขาใหญ่ครับ
ส่วนสายเลือดล่ะ
สายเลือดพ่อเป็นบิ๊กอุทัยครับ
พ่อเป็นบิ๊กอุทัย
แม่เป็นสายเพชรอุดรครับ
ครับ
ครับ
ไอ้ไอ้นายรับผสมแบบไหนครับยังไง
รับผสมตัวหนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพันบาทรับประกันให้กี่ทีครับ
สองครั้งครับ
สองข้างเขตเขตไหนเรื่องนายบอกพิกัดตอนนี้ไอ้บ้านอะไรครับเนี่ยที่นายอยู่เนี่ย
ครับ ตอนนี้อยู่บ้านโคกโจมครับ หมู่สิบสอง
ครับ
ตำบลหนองพวง อำเภอจักราชครับ
ครับ
จังหวัดโคราช
โคราชเนาะแถวจักราชเนาะ
ครับ ครับ
แถวเขตอื่นไปได้ไหมรัศมีกี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบกิโลครับ
ประมาณห้าสิบโล
ครับ
พอดีถ่ายตอน อาจจะเที่ยงเที่ยงเนาะแดดร้อนหน่อยเขาจะงุนงิดหน่อยตัวนี้เป็นควายเชื่องดีเนาะ
ครับ แดดร้อน ครับ เชียงดีครับ แต่มันร้อน
ครับ แต่ว่ามันร้อนหน่อย ถือว่ากล้ามเนื้อดีเนาะควายตัวนี้เนาะ พี่น้องครับย้ายที่ครับ ควายมันไม่อยู่มันร้อนครับอยู่กลางแดดอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องดู อัตลักษณ์เนาะลักษณะมันนายพอแนะนำได้ไหม บอกอัตลักษณ์
ครับ
ของควายได้ไหมครับ
มีตาแต้มแก้มจำครับ
ครับ
คอสามป่อง
มีลักษณะควายไทยเนาะเพราะว่าพ่อเขาเป็น
ครับมีลักษณะควายไทยครับ บิ๊กอุทัยครับ
บิ๊กอุทัยแม่เขาเป็นสายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรครับ
ครับก็คือสายเลือดดี
ครับ สายเลือดดี
ครับ ถ้าพี่น้องอยู่ใกล้เคียงก็โทรมาหาได้เนาะ
ครับ
ครับ การผสมนี่ของของไอ้นายนี่รับประกันสองทีเนาะ
ครับ สองครั้งครับ
ครับสองทั่งไอ้รัศมีห้าสิบกิโลนี่คือ
ครับ
สองทีแต่ถ้าไกลก็น่าขอค่าน้ำมันเพิ่มจังหน่อยเนาะ
ครับ ครับ คุยกันได้ครับ
ครับคุยกันได้เดี๋ยวนายฝึกไอ้ฝากเบอร์จังหน่อยครับ
ครับ ศูนย์เก้าแปดครับ หกห้าสอง ห้าหนึ่งเจ็ดหก
ครับมีกี่เบอร์ครับ
มีสองเบอร์ครับ
เอาอีกเบอร์หนึ่งเลยครับงั้น
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งครับ ศูนย์แปดห้า สี่ห้าแปดครับ
ครับถ้าควายขึ้นก็คือโทรหานายได้เลย
ครับ ครับ โทรหาได้เลยครับ
ครับ นายพอรู้ไหมว่า เวลาควายขึ้นน่ะต้องให้เจ้าของโทรบอกนายประมาณช่วงไหนครับ
ช่วงที่มันเป็นใหม่ๆเลยครับ
ให้โทรบอกเลยจะได้วางแผนเดินทางถูกเนาะ
ครับใช่ครับ
ครับ ก็คือตอนนี้อยู่หมู่บ้านอะไรนายขออีกรอบหนึ่งครับ
หมู่บ้านโคกโจมครับหมู่สิบสองครับ
ครับหมู่สิบสอง
ครับ
รัศมีห้าสิบกิโลเนาะ
ครับ
ลำตัวเขาลึกดีเนาะตัวนี้เนาะ
ครับลึกครับ
ครับลำตัวลึกดี
เป็นควายกระดูกใหญ่ครับ
ครับแต่ว่าอาจจะถ่ายให้พี่น้องเห็นไม่ชัดเจนเพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงวันเนาะ
มันอากาศร้อนครับ
มันร้อน
ครับอากาศมันร้อน
ครับอากาศมันร้อนแต่แข้งขาเขาใหญ่ดีเนาะ
ครับ
เราถ่ายแข้งขาถ่ายอุ้ง ดูมะพร้าวให้พี่น้องดูจักหน่อยครับ ลักษณะดี หางนี่รอยมันขาดไปหน่อยนึงเนี่ย
ครับร้อยมันหมูเหยียบไปหน่อยหนึ่งครับ
อ๋อแต่ตอนน้อยๆครับเดี๋ยวดูไข่จักหน่อยก่อนอยู่ไหม
ครับลองกันมันหางยาวครับ ครับ
ตะเกาะร้อนกลางวัน เดี๋ยวพี่ถ่ายไข่พี่น้องดูจักหน่อย ไข่ก็ลูกใหญ่ดีเนาะ
ครับ
ถือว่าใช้ได้ครับแข้งขาดี
ครับ
เนื้อตัวดีจุดเด่นก็คือเขาลึกเนาะ
ครับลึกครับเป็นควายลึก
ครับลึก อ่าลูกเขานี่ผลงานเป็นไงเรื่องครับลูก
ลูกผลงานดีครับให้ลูกกระดูกใหญ่เหมือนพ่อครับ
อ๋อให้ลูกกระดูกใหญ่ครับ
ครับ ทรงเขาใหญ่
แล้วการขึ้นล่ะการขึ้นขึ้นเร็วไหม
ขึ้นไวครับถ้าตัวเมียเป็นนี่ขึ้นอย่างไวเลยครับ
อ๋อตัวเมียเป็นนี่ขึ้นไว
ครับถ้าเป็น แบบยืนให้มันทับแป๊บเดียวเลยครับ
ครับแล้วแถวนี้เวลาที่พี่น้องอ่าโทรมาหานี่ เขาโทรบ่อยไหมครับช่วงนี้
โทรบ่อยครับเพิ่งไปทับมาวันก่อนครับ
แต่ว่ายังไม่ทันได้โปรโมทเนาะ
ครับไม่เคยโปรโมทกับควายอยู่แม่บ้านบ้านๆครับ
อ๋อแถวละแวกบ้านนี่คือถ้าคนไหนลูกเขาก็จะมาผสม
ครับเขาเขารู้เขาก็ทับเลยครับ
ครับมาผสมมีมีต้องไปซ้ำบ่อยไหม
ไม่ไม่ค่อยซ้ำบ่อยครับเพราะว่าถ้าทับทีเดียวคือส่วนมากมันติดครับ
ส่วนมากจะติด อ๋อครับ
ไม่ค่อยซ้ำ
ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเนาะ
ครับ
อายุกี่ปีครับตอนนี้
อายุ สี่ปีครับ
ควายสี่ปีกว่า
ครับ
ครับก็ถือว่า
สี่ปี
ยังใหญ่ได้อีกหลาย
สี่ปีมาเดือนมีนาน
ครับการเลี้ยงดูล่ะการเลี้ยงดู
มันบานเลยครับกินแต่ยาครับกินยากินฟาง
กินได้ยา หัวอาหาร
อาหารไม่เคยได้กินเลยครับ
ไม่ใช่ปะ
ครับ
มันก็ยังใหญ่ขนาดนี้เนาะถือว่ามันคือพันธุกรรมมันดีอะเนาะ
ครับ ครับพันธุกรรมมันดีครับ
ครับ พันธุกรรมมันดีมัน
ควายเลี้ยงบานๆไม่เคย ได้กินอาหารแบบเขา
ตอนนี้คือสูงร้อยห้าสิบแปดเลย
ครับ ร้อยห้าสิบแปด
สี่ปีกว่าๆก็เดี๋ยวจะสูงกว่านี้อีกเนาะ
ครับ ครับมันน่าจะใหญ่กว่านี้ครับ
ครับ เดี๋ยว นายพาพี่ไปดูลูกมันได้ไหมเผื่อพี่น้องเห็นลูกจะได้ตัดสินใจถูก
ครับได้ครับ
ได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวพี่ไปถ่ายลูกมันให้พี่น้องตัดสินใจ
ครับ
แล้วมีราคาในใจไหมเผื่อใครอยากได้ไปคุมฝูง
ก็มีบ้างครับ อยากเปิดอยู่ครับ
เปิดเท่าไหร่นายเปิดเลยครับให้พี่น้องต่อรองเอา
เปิดไว้ที่สองแสนครับ
อ๋อให้พี่น้องต่อรองเอาเนาะ
ครับได้ต่อแรงครับไปต่อรองเอาครับ
ครับ ก็ถือว่า พันธุกรรมดีเนาะหนาดี
ครับ
ลำตัวลำตัวลึกดีควายตัวนี้
เยอะร้อน
มันร้อนมันไม่ค่อยอยู่แหละเราถ่ายตอนเที่ยงดาแดดมันร้อนถือว่าลำตัวลึกดีควายตัวนี้สายเลือดดีเนาะ
ครับสายเลือดดี
ถ้าพี่น้องสนใจก็มาดูตัวจริงได้เนาะ
ครับดูได้ครับ
ครับดูได้ หูข้างนี่ก็แบ่งนิดนึงนี่มันไปควิดอะไรมานี่
มันไปลอยสู่กันกับหมูในฝูงครับ
อ๋อ
ตอนนั้นไปปล่อยมันทับอยู่ในฝูง
ครับก็คือตอนมันน้อยๆเนี่ย
ครับตอนน้อยๆปีกว่า
ครับเชื่องพอสมควรไหมครับตัวนี้
เชื่องพอสมควรครับแต่มันร้อนเลยมันดูเหมือน ดิ่นไปนิดครับ
ครับเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ
ครับ
ตอนแรกก็ไปถ่ายกลางแดดมันจะไม่อยู่คือทัดทึนทัดอันนี้ก็ไม่มีร่มก็พออาศัยร่มได้หน่อยหนึ่งเนาะครับ
ไอ้มันร้อน มันช่วงกลางวัน
หน้าเขาก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเนาะ
ครับ
หน้าเขาหน้าหกเนาะ
ครับนาหกครับ
สิบห้าเซนได้ก็ถือว่าโอเคแหละควายตัวนี้ ลักษณะดีอะไรดีสายเลือดดีพันหนึ่งก็ถือว่า
ยืน
โอเคพอสมควรเพราะว่าควายก็สวยพอสมควรแล้วก็
ครับ
ราคาเกษตรกรเนาะ
ครับทับ
ครับ
หนึ่งพันบาท
ไปเดี๋ยวนายพาพี่ไปดูลูกมันเนาะ
ครับ ครับ
ไปโอเคครับผมครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเขานะครับมานายตัวไหนลูกมัน
นี่ครับตัวนี้ครับ
อ๋อตัวผู้เนี่ย
แล้วก็ครับตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ
อ๋อนี่คือตัวผู้ลูกเขา
ครับ ครับ
ส่วนแม่เขาคือตัวอยู่ข้างหลังเนาะ
ครับแม่ตัวอยู่ข้างหลังครับ
ครับแม่สูงประมาณเท่าไหร่ข้างหลังเนี่ย
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าประมาณนี้
ร้อยสามห้าได้
ครับ
ลูกสักกี่เดือนแล้วครับเด็ก
ลูกประมาณ สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน
ครับ
ถือว่าให้ลูกแข้งขาดีเนาะ
ครับ
อ๋อทับไปแล้วนี่ครับพ่อ
ครับแม่ทับใกล้ตัวนั่นนะครับ
อ๋อ ถือว่าให้ลูกดีเนาะแข้งขาใหญ่ดีเนาะ
ครับ
เนื้อหลายดี ก็คือเป็นควายที่ลักษณะเด่นคือจ่ายลูก
ครับ
อ่าเนื้อตัวดีเนาะครับเนื้อตัวดี
เนี่ยตัวดีมีกระดูกใหญ่
ครับกระดูกแข้งขาใหญ่ดี อันนี้มีกี่ตัวครับเนี่ยนายมีกี่ตัว
นี่ครับลูกอีกตัวหนึ่งครับอันนั้นลูกตัวเมียครับ
อ๋อในลูกตัวเมียครับ
ครับ นั่นตัวเมีย
ครับอันนี้ตัวเมียนี่คือลูกตัวผู้เขาเนาะ ถือว่าให้ลูกใช้ได้เนาะมีอีกไหมลูกเขา
มีครับสองตัวนี่นะครับ
อ๋อสองตัวก็คือนะเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องดูก่อน
ครับ ครับ
ถ้าเทียบกับ แม่ควายเนาะ
ครับ
แม่ควายที่สูงประมาณร้อยสามห้าได้เนาะ
ครับ
ครับลักษณะแบบนี้
แบบทรง
ครับก็ส่งแม่ทรงอ่างๆแล้วก็ส่งลูกเนื้อหนังดี
อ่างๆจักหน่อย ครับ ครับ
ครับเพราะว่าพ่อเขา เป็นเป็นควายจ่ายลูก
เป็นควายใจลูกแบบมีสายเลือดนะครับ
ครับมีสายเลือดดีแข้งขามันใหญ่เนาะ
ครับ ครับแข้งขาใหญ่
แล้วตัวของพ่อเขานี่เขา เริ่มใหญ่เมื่อไหร่ตอนที่นายซื้อมานี่คือซื้อซื้อมาตอนน้อยๆเนี่ย
ครับซื้อมาตอนประมาณได้ประมาณปีหนึ่งนี่ครับ
ครับ มันใหญ่ช่วงไหนตัวผู้
มาใหญ่ช่วงประมาณสองปีกว่าครับ
สองปีกว่าถึงใหญ่
ครับพอมันแบบทรงแบบแข้งขาก็พุ่งๆมานะครับ
อ๋อ ครับตอนแรกๆก็คือเห็นแต่แข้งขาเนี่ย
ที่มันไม่ยืด ครับ
ไม่ใหญ่
มันก็ดูไม่ใหญ่แต่ว่ามันมาถอดหลายตอน
ครับ โอ้มาถอดหลาย มาใหญ่ตอนในสองปีกว่าแล้ว
ทำปีกว่า ครับ มันมาดูถอด
อ๋อ ครับ อันนี้มีตัวเปิดไหมครับนี่มีตัวขายไหมเผื่อพี่น้องชอบหรือว่าให้เลือกดูเอา
ก็มีนะครับ หมูลูกนี่นะครับ
อ๋อหมูแม่คือเก็บไว้ก่อนนี่ครับ
ครับพอมันยังมันยังท้อง
อ๋อมันท้องอยู่
ท้องทุกเมเลย
ครับ
ของไอ้โกรธมัดเลยนี่แต่ว่าไอ้นู่นเนี่ยผสมบิ๊กบิ๊กบุรีรัมย์ไว้เนี่ย
ครับ
ครับ
พอตัวแม่มันใส่บิ๊กบุรีรัมย์
ครับ
ก็ถือว่าให้ลูกเนื้อหนังดีเนาะ
ครับ
ครับให้ลูกแข้งขาใหญ่ดี
แข้งขา
เดินผ่านได้เนาะพ่อเนาะ เอาเผื่อเป็นทางเลือกให้พี่น้องเนาะให้ดูผลงานครับให้ดูผลงาน
ครับ ดูผลงานเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ตัวเมียมาให้ดู
เผื่อใครอยู่ใกล้ๆผสมราคาไม่แพงเนาะพันเดียว
ครับ
รับประกันให้พร้อมแต่ถ้าไกลก็คือขอค่าน้ำมันเพิ่มอีกนิดหน่อยนะพ่อเนาะได้ไหมครับตอนมาจักเดี๋ยว
ตัวนี้ตัวเมียนี่
อันนี้คือลูกตัวเมียเขาเนาะ
สูง สูงเกือบเท่าเมียนะ
ครับลูกตัวเมียจะกี่เดือนแล้วครับนี่นาย
มันออกมันออกเดือนไหนลูกมัน
พ่อจำได้ไหมพ่อเนี่ยลูกมันตัวเมียจะกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
มันออกประมาณเดือนไหน
จากมันออกหลังเขาเลยเราสี่เดือนห้าเดือนนี่แหละ
ควายอยู่ประมาณหกเดือนนี่เจ็ดเดือนนี่บ่
เต็มที่หกเจ็ดเดือนนี่ครับ
ครับ
อ๋อ
พอเป็นน้องมูนี่
ก็ถือว่าใหญ่ไปขนาดขนาดนี้ เพราะว่าแม่เขาก็ไม่ได้ใหญ่มากก็ถือว่าโอเคอยู่
ครับ
มีตัวไหนพ่อถ่ายพี่น้องชมไหมพ่อข้างไหนเหรอครับ
นั่นน่ะทองบิ๊กมินไอ้ทองแค่ตัวตะแกนนั่น
อ๋อนี่คือควายทองเหมือนกัน ครับ
ลูกเล็กด้วยนะ
นี่ควายลูกเล็ก ลูกบิ๊กมีนตัวหนึ่งขายไปให้เขา
อ่างดีเนาะตัวนี้
ครับ
ถือ
ขายลูกบิ๊กมีนไป
อ๋อขายลูกบิ๊กบินไป
ครับทับกับบิ๊กมีนเลยขายไปให้เขา
อันนี้ก็เหลืออยู่ ประมาณเจ็ดตัวเนาะควาย
ครับเจ็ดตัว
ครับหกเจ็ดตัว
ครับ
ก็คือพาพี่น้องถือว่าพาพี่น้องมาดูผลงานเนาะ
ครับ
ครับมาดูผลงานของพ่อพันธุ์ครับ พวกนี้ได้กินอาหารกินอะไรเดิมไหมครับเนี่ย
ไม่ครับธรรมชาติ
ล้วนๆเลย
ล้วนๆไม่เคยมีกินอาหาร
ครับล้วนๆ อ่ะเดี๋ยวนายไปยืนฝากเบอร์เช็คเดี๋ยว
ครับ
ฝากเบอร์พี่น้องเผื่อพี่น้องสนใจอ่าผสมจริง
ครับ
ครับอ่ะบอกเบอร์เลยครับผม
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดครับหกห้าสอง ห้าหนึ่งเจ็ดหกครับแล้วก็อีกอีกเบอร์ครับศูนย์หกหนึ่งหนึ่งครับ
ครับอีกเบอร์หนึ่งล่ะ
ศูนย์แปดห้าสี่ห้าแปดครับ
ครับ
ครับ
ถ้าใครอยากได้
ครับ
พันธุกรรมของสายเลือกบิ๊กอุทัยผสมครับสายเพชรอุดรเนาะ
ของสายเลือด ครับ
ครับราคาผสมจริง หนึ่งพัน บาทรับการสองที
ครับครับ
รัศมีห้าสิบกิโลเนาะ
ครับ
ถ้าไกลกว่านั้นก็ขอเพิ่มอีกหน่อยจักหน่อยค่าน้ำมัน
ครับ
ครับ โอเคครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ